สวัสดีจ้า พบกับช่อง Mintra Channel นะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ เปิ้นก็จะมาอ่าทำความสะอาดหลังบ้านปู่นะจ๊ะเพราะว่าเด็กน้อยมันมาเล่นลูกโป่งใส่นะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนี่แม่พี่น้องลูกโป่งน้อยๆอั่นเอาใส่น้ำแล้วเด็กน้อยมันอั่นดึกหยอกกันแม่พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะสิเก็บเก็บเศษลูกโป่งแหมพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะเบิ่งมันยายเต็มเลยลูกผู้ขาแต่ขาอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งจั่งใดสิเก็บอันแล้วง่ายนี่หึเบิ่งดูนี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเดี๋ยวสิพาเก็บเนี่ยพี่น้อง เอาอันบริเวณนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็สิกวาดต้อมๆกันนะจ๊ะพี่น้องกวาดพี่น้องกวาดมันหลายเห็นบ่พี่น้องเต็มอยู่ได้กองหนึ่งแล้วพู้นน่ะพี่น้องเต็มอยู่ เห็นบ่พี่น้องในหั้นก็เต็มอยู่จ้า มึงแหน่ ลูกผู้ขา <laughs> ปู่ก็ อั่น ให้หลานเล่นเด้อพี่น้อง ซื้อลูกโป่งน้อยมาให้ อั่น หลานน่ะ ขึ้นไปเด้อบัดนี้ บ่เบิดดอกพี่น้อง มึงแหน่หลายคัก พู้นน่ะพี่น้องก็มีอีก มาแล้ว หาเก็บเศษลูกโป่ง เห็นบ่จ้าพี่น้อง หาเก็บเศษลูกโป่ง เนี่ยเก็บแล้วแล้วเดะ พู้นน่ะพี่น้องหมดแล้ว เต็มอยู่พี่มึงแหน่ ไปเอาไปถิ้ม เห็นบ่พี่น้อง เอ้อ อยู่นี่ก็ยังมีอีกอยู่นี่ แดงแดงดึงดึงอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง
ช่วงต่อเลยก็แล้วกันนะคะ วันนี้เรามาในทีมหมอลำหมู่นะคะ
ตะขาได้ลูกผู้ขา
Or you sit down, shut up and listen here. You need to get a few things in your head if you're gonna.
หมอลำหมู่
อันนี้ก็สีเขียว
เพลงนี้พิเศษไปทางพี่น้องชาวสปปลาวกันแล้วกันค่ะ
เฮ้ยหน้าแม่คือดำแท้ ดอกหญ้าพี่น้อง เด็กน้อยฝรั่งเขาเอาอั่นเขามักเป่าถิ่ม ดอกหญ้าหลายหลายพี่น้อง อันนี้ก็ดอกหญ้าเด้นี่ อันนี้ก็ดอกหญ้า เดี๋ยวมึงพามึงดอกหญ้าเห็นบ่พี่น้อง ดอกหญ้า งามบ่ สวยดอกหญ้า อันนั้นบ่แม่นดอกไอ้นั่นเด้พี่น้องบ่แม่นไอ้อิหยังก่อ ลาเวนเดอร์บ่แม่นเด้พี่น้องมันเป็นดอกระฆังอิหยังบุ ดอกระฆังม่วงพะนะ
Oh, Rosie's getting ready to catch him in her mouth.
เอาแมว กัดกัน
That's it, give him a warning. Anyone got, anyone got some water to throw over him?
<laughs>
Where's on? Throw some water over him.
Don't worry, he's going to go down there. You're going to go down there, aren't you? Go on, go down there.
No, but he's too cute to go.
Yeah, but unfortunately, he isn't too cute.
Come on. No, he's gonna stay here. Or is he just staying here till you go?
Go on, go down there.
Throw a chicken over there.
น้องเบลปิดไว้ดีๆเด้อแม่ถ่ายวิดีโอเด้อ
Huh?
เขาสิเห็นน้ำนำเด้อนั่น
I think you thought it was a bit unfair introducing a broom into this.
I like the way she's like, right, charge. <laughs>
But, um, well, Rosie, I slipped on this.
We got him on the run.
Yeah,
But it's still on the fence.
yeah. Yeah, well, he can't remember.
วี
Uh, he can't remember which way he went out yesterday.
เอามันคือแก่เขาส่วนหน้าต่างมันเขาเห็น
Everything looks a bit different. Plus, there's no flat roof anymore.
Cat, you have. <laughs>
That's a typical cat thing.
นี่แหละมันเห็นอีปีน้องเบ
You chase it up, you shit himself, then you get right.
ลแล้ว ใส่เสื้อผ้าให้ลูกก่อนพี่น้อง เอ้ยเล่นน้ำเบิ่งพุ่นแม่จนว่าเปียกเบิดแม่ เอามาใส่เร็ว
แม่สิมีผมอยู่หั่น
อยู่ไส
อยู่นี่อันที่อยู่ในนี่ The arms up แม่สิมีผมหั่น
อืมมีล่ะ มึงก็อย่ามาจกแม่ล่ะเว้ย
อ๋อหนูบ่อยากเกี่ยว
บ่ เสียแม่เด้
อยู่หั่น
เอามา เอาไปขึ้นไปโดดไป ใส่ไว้ค่ะใส่ไว้ พี่น้องหมู่เจ้าได้เลขตัวใด พี่น้องได้เลขบ่พี่น้อง ผู้ใดได้เลขตัวใดน้อนี่ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขอันหลายหลายพี่น้องเลขดังหลายหลายจักสิซื้อตัวใด อืม คันน่ะ หน้าแดงเลย ได้เลขตัวใดหมู่เจ้า อ่าข้อยได้ไอ้เลขแปดเก้าพี่น้องแปดเก้านะจ๊ะซื้ออั่น ซื้อเลขอายุพ่อซื่อๆนะจ๊ะเพราะว่าอั่น แกเสียนะก็เลยซื้อบ่รู้ว่าสิอั่น บ่รู้ว่าสิซื้อเลขอั่นตัวใด แต่ว่าเลขอั่น อ่าแปดเก้านี่พ่อเสียอายุแปดสิบเก้าปีนะจ๊ะก็เลยซื้อเอ่อเลขอายุ เลขอายุเลานะจ๊ะแล้วก็ซื้อเอ่อ เจ็ดห้านะจ๊ะเป็นปีปีปีเลาเกิด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะจ๊ะแต่ว่าเปิ้นตัดเอาตั้งแต่อั่นเจ็ดห้านะจ๊ะ เปิ้นซื้ออั่นแปดเก้ากับเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งอั่นลอตเตอรี่เนาะจ๊ะ เปิ้นอั่นซื้อ ซื้ออั่นซื้อเลขเลาพี่น้อง ภาวนาอย่าให้อั่นออกอั่น เลขดังนะจ๊ะพี่น้องเลขดังแม่นคนก็ซื้อบ่ได้เลขดังหลายคัก เลขดังหลายแรงพี่น้องเลขดังนี่ เต็มอยู่เนาะ อั้นอื้อคืออยู่ นี่เนาะจ้ะเปิ้นซื้อ เจ็ดห้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง เปิ้นซื้อเลขเจ็ดห้านะจ๊ะซื้อเจ็ดห้าเนาะพี่น้อง อายุอันเลานะจ๊ะ เดี๋ยว แล้วก็จะมีอันนี้แปดเก้าแปดเก้าได้ใบหนึ่งนะจ๊ะอยู่อังกฤษนะจ๊ะ อันนี้ก็เจ็ดห้าคือกันเด้อนี่พี่น้อง เจ็ดห้าอันนี้ก็เจ็ดห้า อันนี้ก็เจ็ดห้า อันนี้อันแปดหกนี่ซื้อกันอัน แปดเก้าซื่อๆเนาะจ้ะเอาหัวกลับลงซื่อๆนะจ๊ะ
Rosie was in my head.
อันนี้ก็ซื้อ อันนี้ก็เจ็ดห้า อันนี้ก็แปดเก้านะจ๊ะ อันนี้ซื้อเลขอันเบอร์ทองซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้ออั่นซื้ออายุอันพ่อไว้ซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อเลขเลาไว้ซื่อๆเนาะจ้ะบ่ได้เลขมาแต่ไสดอก อั่นเลาเสียก็เลยซื้อเลขเลาไว้ซื่อๆเนาะเลาอายุแปด แปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้านะก็เลยเอาแต่อั่นแปดเก้าเก้าแปดเนาะพี่น้อง แล้วก็ปีพ.ศ. เกิดเจ็ดห้าเนาะจ้ะพี่น้อง อั่นสาธุภาวนาอย่าให้ออกเลขดังพี่น้อง บ่อยากให้ออกเลขดัง อยากให้มันออก อยากให้มันออกตัวอั่น ตัวของเรานี่พี่น้อง อยากให้มันออกแปดเก้านี่ ออกบนออกล่างก็ได้เนาะพี่น้องถูกลอตเตอรี่ก็ไคแหน่ เนาะ ให้มันออกเปียแปดเก้าเจ็ดห้าพี้เด้อพี่น้องเด้อ อั่นผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อเด้อพี่น้อง ซื้อนำกันห่าห่าเที่ยมีโชคมีหมานนำกันห่าเที่ยเลาให้โชคให้ดวง เพราะว่าอั่นก็บ่รู้ว่าสิซื้อตัวใด ก็เลยซื้ออายุเลาเพราะว่าเลขอั้นจั่งซี้แม่นไปนำหาซื้อก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง อั้นเบิด อั้นจนบ่มีหม้องสิซื้อ อั้นจนบ่มีตัวสิซื้อเนาะพี่น้อง ลองอั่นซื้อแปดเก้าเก้าแปดเบิ่งเด้อจักตัวละสิบบาท เจ็ดห้าหมู่นี้ตัวละสิบบาทพี่น้องห่าเที่ยมีโชคมีดวงนำกันเนาะจ้ะ ซื้อ ก็ซื้อส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ่บ่ได้ซื้ออันอื่นอีกดอก ซื้อแต่ตัวนี้ล่ะ เบอร์ทองอังกฤษก็ซื้อเบอร์เดียว ซื้อแต่อั่นแปดเก้าเล่นแปดเก้าเพราะว่า อั่น อีพ่อเลาแปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้านะ ก็เลยเอาแปดสิบเก้าเต็มเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลาเลาแปดสิบแปดสิเข้าแปดสิบเก้าแม่นแหม อืมก็เลยเอาอันนี้ล่ะพี่น้องแปดเก้าจะลืมเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปทักทายให้ มานั่งเว้ายามมื้อแลงมาโสเหล่พี่น้องเอ้ย สำนักใดอั่น เลขออกมาก็มีแต่อั้นเจ้ามือก็อั้น อันใดก็อั้น <laughs> เลขสามตัวไปกลับหกหางพี่น้องเอ้ย เลขสองตัวอีก ว่าแต่สำนักใดออกเจ้ามืออั้นเบิดบ่มีฮอดตัวสิซื้อหมู่เจ้า อันนี้อั่นแปดเก้าซื้อไว้ตั้งแต่พู้นเนาะเลาก็เสียตั้งแต่วันที่ยี่สิบพี่น้อง เผายี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่ล่ะพี่น้อง นำหาซื้อแปดเก้าเก้าแปดแต่โดนแล้ว จะให้ภาวนาอย่าออกเลขเลขดังพี่น้อง อย่าให้ออกเลขสำนักใดสำนักหนึ่ง ให้ออกเลขแปดเก้าเก้าแปดนี่ล่ะเด้อ เจ็ดห้ามื้อนี้เนาะพี่น้องซื้อเอาเด้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ามื้อนี้มาทักทายนะจ๊ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายคลิปนี้มาทักทายเนาะพี่น้องเอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเรามาลุ้นกันมื้ออื่น วันที่หนึ่งมิถุนา เรามาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิออกเลขหยัง อันคลิปนี้นะคะสิมาอ่าบอกนะคะแปดเก้า แปดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อหาเที่ยมีบุญมีโชคมีดวงนำกัน บุญวาสนามีก็ให้ถูกเลขถูกลอตเตอรี่พู้นเด้อพี่น้องเด้อสาธุคลิปนี้ฝากเปิ้นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นวันที่หนึ่งอย่าลืมซื้อเด้อพี่น้อง อันห่าเที่ยซื้อสิบบาทห้าบาทก็ได้เนาะพอได้ลุ้นได้ม่วนนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า